เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว บ่หลาบบ่จื่อค่ะพี่น้อง ปีนี้ก็มาเฮ็ดบ่วงหางหนูอีกแล้วค่ะ ปีกายนี่บ่ได้จักโต ปีนี้ก็มันอีกแล้ว เออ ปีนี้รอบแรกเพิ่นก็เฮ็ดไปแล้วเด้ สิบกว่าหลังหรือยี่สิบหลังนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ เออ บาดนี้บ่พอใจมาเฮ็ดเพิ่มอีกเพิ่นว่า แต่ว่ารอบแรกนั่นใส่หรือบ่ใส่ก็ยังบ่รู้เนาะค่ะ เพราะว่าข้าวเราเกี่ยวบ่ทันได้แล้วเนาะค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าก็มีฮอยคนมาใส่ก่อนล่ะ อันนำคองฮอยข้าวไปอุดูดอุดูด บาดนี้ผู้เกี่ยวข้าวน่ะติล่ะมันเกี่ยวบ่ได้เดะล่ะบาดนี้มันเหยียบย่ำข้าวลงไปจักมีหูมีตาเบิ่งบ่บุผู้ไปหาก็เลยเขาก็งึดหลาย เออ ข้าวเพิ่นเกี่ยวบ่ทันได้แล้วอยู่เพิ่นก็อั่น อิหยังล่ะเหยียบย่ำของเพิ่นไปเนาะพี่น้องคะ บ่าวเปาก็เตรียมโตไว้เนาะค่ะ แต่ว่าเกี่ยวข้าวออกแล้วพู้นล่ะ เออ บ่าวเปาจั่งค่อยสิไปใส่เนาะค่ะพี่น้อง เออ นี่หมู่เจ้าคิดเบิ่งเลยขนาดปีกายบ่ได้กินเดะนี่ยังดูส่ำนี้ ซื่อว่าได้หลายโตนี่ โอ้ย ข้อยว่าเฮ็ดตั้งแต่เกี่ย อั่น บ่ทันได้เกี่ยวข้าวพู้นล่ะข้อยว่า เออ <laughs> ซ้อมไว้เดะหาไว้เดะ เออ อันนี้ก็บ่รู้ว่าปีนี้สิมีเวลาเฮ็ดโดนเฮ็ดหลายส่ำใดเนาะค่ะพี่น้องคะ ปีกายนี่ อั่น เฮ็ดบ่วงหางหนูแล้วก็มีงานรถแล่นเลย แต่ว่าปีนี้ก็ต้องรอชมเนาะค่ะว่ามันสิเป็นจั่งใด เฮ็ดไปแล้วมันสิได้ไปใส่บ่หรือสิได้ไปออกงานก่อนเนาะค่ะพี่น้องคะ เออ ตัดภาพมาตอนมื้อแลงค่ะ ถึงเวลาของเรา ถึงเวลาเมนูของบ่าวเปานะคะพี่น้อง เออ ก็คือเมนูปลาไหลมื้อนี้เพิ่นบอกว่าสิทำปลาไหลต้มเป็ดค่ะพี่น้อง พู้นน่ะ ผู้เจ้าเบิ่งเป็นตาแซ่บบ่เครื่อง <laughs> คั่วเครื่องนี่หอมหอมหอมห่วยๆพู้นเดะค่ะพี่น้อง เออ เพิ่นบอกว่าบ่เคยเฮ็ดเดี๋ยวสิลองสูตรนี้เบิ่งเผื่อมันแซ่บว่าซั้น อือ เพิ่นก็เอา อั่น เนาะข่าตะไคร้บักพริก อั่น นี่ล่ะพี่น้องคะ เอาเครื่องหอมเครื่องหยังนี่ล่ะไปคั่วไปเครื่องต้มพื้นฐานนี่ล่ะเนาะ เออ เพิ่นก็เอาไปคั่วแล้วก็เอามาตำ ตำแล้วก็มาลงหม้อบัดนี้ หั้นรอให้หม้อเดือดเพิ่นจั่งค่อยเอาปลาไหลลงเนาะค่ะพี่น้อง หมู่เจ้าเบิ่งดูล่ะ บู๊ ข้อยก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ มาถ่ายให้เบิ่งตอนจบเลย เพราะว่าสาวนุ่นก็เฮ็ดแนวกินนำค่ะ เฮ็ดแนวกินสองคน อั่น สองเตาเนาะค่ะพี่น้องคะ เมนูไผเมนูมันนั่นล่ะ แต่ว่าบ่าวเปาเพิ่นอยากนำเสนอเมนูต้มเป็ดของเพิ่น เออ เพิ่นก็กินผู้เดียวหั้นล่ะค่ะ โอ้ บ่แม่นบ่แม่น เพิ่นแบ่งไปให้ อั่น ปู่นำอยู่เนาะค่ะ โตหนึ่งเพิ่นกินผู้ละครึ่งโต <laughs> เออ ปากบอกว่าอร่อยแต่หูบ่นั่น ความจริงแล้วมันเป็นจั่งใด ส้มส้ม <laughs> ส้มคักส้มแหน่พี่น้องคะ เออ กินข้าวเรียบร้อยแล้ว บาดนี้บ่าวเปาก็บ่เลิกบ่แล้วกับรถดำอีกแล้วค่ะพี่น้อง เออ ปีกายเบิดปีนี่ข้อยว่ามันบ่ได้เฮ็ดอิหยัง ซ่อมตายแต่แอร์ เออ เติมน้ำยาแอร์สองมื้อเติมเที่ย สองมื้อเติมเที่ยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ข้อยก็งงงง ข้อยว่าคนอิหยังมันสิขี้ร้อนได้ขี้ร้อนดีปานนี้แท้ว่าซั้นเนาะ เออ บาดนี้บ่าวเปาก็เลยไป โอ้ บ่แม่นบ่แม่น บัดนี้เจ้าของร้านแอร์เพิ่นก็เลยบอกว่าไปซ่อมนำเพิ่นดู๋หลายหั้นนะ เพิ่นบอกว่าเอาจั่งซี้ว่าซั้น เดี๋ยวสิ เพิ่นสิบอกวิชาว่าซั้นพี่น้องคะ บ่าวเปาก็เลยไปหาอุปกรณ์มาทำเนาะบาดนี้ เออ ได้วิชามาแล้วก็ไปขอความรู้จากช่างนั้นช่างนี้แหน่เนาะค่ะพี่น้องคะ เออ บาดนี้ก็มาเฮ็ดเองเดะบาดนี้ คอมก็ตายเนาะ บัดนี้ก็ได้โอกาสเปลี่ยนคอมใหม่เนาะค่ะพี่น้องคะ ปีกายนี่คอมมันตายแอร์มันก็เลยบ่เย็น อือ ปีนี้เปลี่ยนคอมใหม่แล้วเพิ่นก็มาล้างระบบภายในออกใหม่แล้วก็มาไล่แว็กเพิ่นว่า เออ แว็กกัมอิหยังเพิ่นว่าของเพิ่นไปเนาะ เออ เพิ่นมาไล่แว็กไล่หยังไล่เช็กรั่วเฮ็ดหยังของเพิ่นเรียบร้อยไป บาดนี้นะ เวลาเติมน้ำยาแอร์เพิ่นจั่งค่อยสิไปให้ร้านเฮ็ดให้เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่า อั่น ข้อยบอกว่า เออ มาบอกข้อยเดะตอนแรกมาบอกข้อยว่าเธอเธอ อั่น ข้อยว่าน้ำยาแอร์นี่เราไปซื้อเอาได้เดะ เฮ็ดเองว่าซั้น โอ๊ย เจ้าก็ไปให้เพิ่นเติมให้โลดเถาะว่าซั้นดอก เออ เจ้าก็อย่าสิเฮ็ดเองทุกขั้นตอนหลาย <laughs> ข้อยว่าให้พี่น้องคะ เออ พู้นน่ะ อือ อันนี้ก็ได้มาจาก อั่น อันอิหยังเกาะ ตู้เย็นตายพอดีเดะนี่ เออ พอดีไปสัมปทานมาของเจ้าของหั้นล่ะ เออ ก็เลยไปถอดออกมาใส่ซะ เออ ก็เลยได้เป็นนายช่างแบบเต็มตัวเดะบัดนี้ <laughs> พู้นน่ะ เพิ่นก็เฮ็ดไปนำให้ความรู้ไปนำ เออ เพิ่นมักเดะพี่น้องคะ งานช่างนี่ เออ เป็นงานที่ทำได้ไม่เบื่อ คือว่าล่ะเนาะ อิหยังที่เจ้าของมักก็จะเฮ็ดได้ดีเดะพี่น้อง เออ ผู้ใดเป็นคือกันกับบ่าวเปาบ่ อิหยัง อั่น ร้างอิหยังเพนี่ ส่วนมากก็สิเฮ็ดเองล่ะ อือ คันบ่หนักบ่เหนือความสามารถอีหลี เหนือความสามารถของเลาน่ะ จั่งค่อยสิไปหาช่าง อือ อันใดเราประหยัดได้เราก็เฮ็ดเองไปซะก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เศรษฐกิจมันแบบนี้เนาะ หาเงินยากอยู่เดะค่ะ ยอมรับเลยปีนี้ว่าเป็น เป็นปีที่แบบว่าหาเงินยากแรงค่ะพี่น้อง เออ งานก็น้อยน้อยค่ะ อือ ค่าเที่ยวก็ยังมาตัดกันอีก โอ๊ย จักสิเฮ็ดจั่งใด จักสิรวยไปหน้า บ่แม่นสิอยู่ส่ำนี้บ่ พออยู่พอกินนี่บ่พี่น้อง